วันอาทิตย์วันอาทิตย์ที่เจ็ดมิถุนายนนะครับเวลา
ค่ะ ค่ะเวลา
บ่ายสองถึงห้าโมงเย็นนะครับนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมที่มีวาสนาจะมาเจอกันก็มาเจอกัน
อ่า ใช่
งานของเรา
ครับ
Fun Fun Festival เทศกาลแห่งความสุขของการลงทุนลงทุนต้องมีความสุขนะคะคุณผู้ฟังก็ที่ไหนนะพี่กัน
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ที่โรงละครอักษราคิงพาวเวอร์ซอยรางน้ำนะครับมีหุ้นเด็ดให้แล้วก็เราจะมีหาหุ้นไปเยอะๆเลยหุ้นอะไรที่มีประเด็นนะ
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นข้อมูลที่ว่าจะมาเจอกันอย่าพลาดนะคะสิ่งเหล่านี้เองเพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่เจ็ดแล้วนะคะที่ทางด้าน Fun Fun Festival กับคุณกันตราและดาวันณอยุธยาแล้วก็มีอะไรเยอะมากเลยที่คุณผู้ชมสามารถแบบไม่รู้ก็ต้องรู้ไปกับเราก็มันต้องได้นะคะต้องได้นะคะ
ครับ ตัง ใช่ถ้าไม่ได้อย่าไปทุกปีก็ผลงานเป็นที่
อืม
ยืนยันนะนะครับเพราะว่าก็ตั้งใจทำให้นักลงทุนเนี่ยมีทั้งความสนุกแล้วก็ได้หุ้นเด็ดไปลงทุนด้วยลงกันทั้งปีนะครับต้องอย่าลืมว่าปีนี้ผันผวนนะครับหาหุ้นตัวไหนก็ตามที่ทำให้การลงทุนของท่านเนี่ยลดความผันผวนลงไปได้นะมีอย่างน้อยๆมีตัวเนี้ยแล้วมีความสุขนะครับ
ค่ะ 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 อืม
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาเราไม่นานนะครับบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นเองนะครับที่โรงละครอัศรา
<laughs> อ่ะ ก็ติดต่อได้นะคะเดี๋ยวเราก็มีเบอร์ให้กับทางด้านนักทุนนะคะหรือว่าโทรไปก็ได้นะคะศูนย์ แปด หก สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง สาม call center ของรายการนะคะ
ครับครับ
ก็ ก็ขอให้นักทุนทุกท่านมีความสุขเจอกันนะคะค่ะโอ้
อาทิตย์ที่เจ็ดมิถุนายนนะครับบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นนะครับที่โรงละครอัศราซอยรางน้ำนั่นเองนะครับถ้าคุณคิดว่าคุณรู้
ค่ะ ค่ะ เราจะทำให้คุณรู้ มากกว่าที่คุณคิดค่ะสวัสดีค่ะคุณธีรศักดิ์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะตลาดหุ้นไทยตีตื้นขึ้นมานะคะในตอนนี้ก็วิ่งกลับมาที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปด จุดนะคะบวกหกจุดค่ะ
ครับ ก็ดูดีนะครับ แต่ปัญหาคือเอ่อมันจะมีแนวต้านอยู่
ค่ะค่ะ
หนึ่งสี่เก้าศูนย์ นะครับ
อ่า
แล้วก็พรุ่งนี้นะครับเอ่อเป็นคีย์หลักเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ถ้า เซ็ต Index นะครับ
ค่ะ
กลับขึ้นมานะครับปิด
ค่ะ
หนึ่งสี่เก้าห้า หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้นะครับ
อืม
จะกลายเป็นเอ่อเรียกว่าสัญญาณสัญญาณการลงนะครับ เป็นเอ่อเรียกว่าสัญญาณการลงเนี่ยจะจะจบนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะฟื้นนะครับ
อืมอืม
ถ้าพรุ่งนี้ เซ็ต Index กลับขึ้นมา หนึ่งสี่เก้าห้า หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อย จุดกลับขึ้นไปยืนได้ครับผม
อืมก็รอลุ้นพรุ่งนี้เนาะว่าจะยืนได้เปล่า
ใช่ครับ แต่ทีนี้ช่วงนี้นะครับ หนึ่งสี่เก้าศูนย์ ยังเป็นแนวต้านอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นตัวของฟิวเจอร์นะครับ
ค่ะค่ะ
เอส ห้าสิบ เอ็ม หนึ่งห้า นะครับ ที่ดู short กันมาที่
อืม
เก้าเจ็ดศูนย์ นะครับ ยังโฮได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะครับ จะเป็นจุดตัดขาดทุนนะครับถ้ามีการดีดขึ้นไป
ถ้าทะลุไป
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าค่ะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะก็กรอบเก้าหกศูนย์กับเก้าเจ็ดสองกับเจ็ดศูนย์เนาะกรอบสิบจุด
อ่าใช่ครับ ครับผมครับผม
วิ่งขึ้นวิ่งลงอ่ะโอเคค่ะค่ะต่อเนื่องต่อตอนเช้าเลยนะคะสำหรับตัวตลาดหุ้นนะคะตัวหุ้น
ครับ ก็เอ่ออัปเดตตัวหุ้นก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
อ่า ไอ ที ดี นะครับ ทรงค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าดูจาก
อืม
volume ปริมาณการซื้อขายเนี่ย แปดจุดหนึ่งศูนย์ ค่อนข้าง firm นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เบรกขึ้นมาได้แล้ว เพราะฉะนั้น แปดจุดสี่ นะครับ น่าจะได้ลุ้นขึ้นทดสอบนะครับ จุดตัดขาดทุนนะครับ จาก เจ็ดจุดแปดศูนย์ ขยับขึ้นมาเป็น แปด บาทสำหรับตัวของ ไอ ที ดี ครับ
อ่า ได้ค่ะ ต่อเนื่องนะคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เมื่อเช้านะครับ ดูตัวของไพลอนนะครับ
ค่ะ พี วาย แอล โอ เอ็น นะคะ
ครับผม
โอเคค่ะ
ยังนิ่งๆอยู่นะครับ ตรงแนวต้านที่ สิบเอ็ด บาทนะครับตัวของไพลอนนะครับ ถ้าเบรกได้นะครับที่ สิบเอ็ด บาทนะครับ น่าจะได้ลุ้นการขึ้นนะครับ ต่อไปทดสอบแนวต้านที่ สิบสอง นะครับ ถึงตรงนี้นะครับ อาจจะรอให้ยอดตัวมาสัก สิบจุดหก นะครับ ค่อยเป็นจังหวะในการเข้าไปรับนะครับสำหรับคนที่จะเล่นรอบของเขา หรือรอให้ทะลุ สิบเอ็ด บาท ค่อย follow buy สำหรับไพลอนครับ
โอเค follow buy ที่ สิบเอ็ด บาทเท่าไหร่นะ
สิบเอ็ด ยืนได้นะครับ follow buy นะครับ
อืม
จะมีแนวต้านอยู่ สิบสอง บาทเป็นแนวต้านถัดไปครับ
อ๋อ โอเค อีกยี่สิบตังค์เองเนาะ
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ รอให้ยืน สิบเอ็ด ได้นะครับ confirm ก่อนนะครับ ค่อยเล่นครับ
อืมอืมอืมอ่ะอ่ะก็น่าจะได้เนาะเขาบอกว่ามีอะไรสักอย่างไพลอนอ่ะเขาตามกันอยู่ จะเข้าเซ็ตเข้าอะไรอย่างงี้มั้งเนาะ
อ๋อ อ่า
อืม พื้นฐานพื้นฐาน
ผมไม่ได้ตามครับ
อืมอืมอืมพี่ได้ข่าวมา
ครับ
โอเค
ครับ
ค่ะ วันนี้มีตัวไหนแนะนำต่อคะ
สำหรับช่วงบ่ายนะครับ น่าสนใจคือหุ้นในกลุ่มแบงค์นะครับ ที่มีการ rebound มาค่อนข้างดีนะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับ key เลยก็คือถ้ากลับขึ้นไปแถวแถวพันห้าแล้วปิดพันห้าได้ในวันศุกร์นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ อือฮึ
สัญญาณซื้อจะเกิดเลยนะครับผม
อืม
นะครับ ก็ก็ลุ้นพรุ่งนี้กันอีกสักวันหนึ่งนะครับ เพราะว่าสัปดาห์นี้เป็นการย่อลงมาค่อนข้างแรงนะครับ แต่ถ้ากลับขึ้นมาหนึ่งแถวแถวพันห้าได้เนี่ยจะกลายเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ
ค่ะ
ในในช่วงสั้นเลยครับผม
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะอ่ะสัญญาณที่ดีเนาะ
ครับ ครับ
ก็คงหมดแล้วล่ะ ตามหุ้นตัวเก่ากลุ่มเก่าหมดเลยเนาะ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ ตามเป็นตัวเดิมนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวฝากภาระ
อืมอืม
<laughs> นักลงทุนเยอะเกินไปนะครับตลาดแบบนี้
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก ฝากได้
<laughs> โอ้ผมก็ต้องตามของผมแหละครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไปให้ตัวใหม่อีกมีปัญหาติดเยอะแยะนะครับ เดี๋ยวเรื้อรังครับ
เออ
แกะเป็นชุดๆไปครับผมครับ
เออ อาชีพน้องแนะนำอาชีพพี่ซื้อและขายและ stop loss อืม
โอ้ ผมไม่ได้ครับไม่ได้
หน้าที่ใครหน้าที่มัน
ครับผมครับผมครับผม
<laughs> หน้าที่น้องก็แนะนำมานะพี่พี่
โอ้ผมก็ตามให้มันโดนน้อยที่สุดนะครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะอ่ะหมดแล้วเนาะแล้วส่วนทองคำล่ะคะ
ครับผม ทองคำนะครับ
ค่ะ
ยัง sideway แถวแถวหนึ่งหมื่นเก้านะครับหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบนะครับถ้ายืนไม่ได้นะครับ
อืม
เป็นจุดตัดขาดทุนนะครับ หรือ stop loss สำหรับ open long นะครับ ที่ดูกันมาครับผม
อืมอืมอืมโอเค อ่ะ
ครับ
stop loss โอเคนะได้ละ
ครับผม
อ่ะ เจอกันสัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้าตลาดหุ้นจะขึ้นหรือลงนะ ในมุมของคุณอ่ะ
โอ้อยากให้ขึ้นอยู่แล้วครับผม
<laughs> โอเค ได้ได้อ่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ